รุ่นยอดนิยมของ Toyota นะครับ ก็คือรุ่น Yaris cross ปี 2024 ถึง 2025 รุ่น 5 ประตูคันนี้นะครับ ทางพรม PU SD1 เราก็ผลิตมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะกล้องตามมาดูกัน คันนี้เป็น HEV ด้วย อ่ะดูด้วยนะครับ นี่ฝั่งคนขับ ชิ้นงานก็จะปั๊มเข้ารูปขึ้นขอบเหมือนทุกๆ รุ่นเลยนะครับ ซึ่งวัสดุเป็น PU 5D กันน้ำ 100%และไร้กลิ่น 100%เช่นกันนะครับ อันนี้ฝั่งคนขับ แล้วก็กล้องโพสไปฝั่งทางด้านข้างนะครับ จะเป็นฝั่งคนนั่งซ้ายนะครับ ด้านข้างคนขับ ซึ่งงานก็จะเข้ารูปพอดีเป๊ะ ตามขอบตามมุมส่วนโค้งส่วนเว้าต่างๆของเขาเช่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวตามมาดูแถวที่ 2 ครับ เบาะหลัง กล้องดูนะครับ เห็นไหมฮะ ชิ้น 2 ก็เช่นเดียวกันของเราก็จะเป็นชิ้นยาวเต็มเลยนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีส่วนโค้ง ส่วนเว้า ส่วนเนินอะไรของเขาอย่างเงี้ยฮะเข้ารูป เข้ามาเป๊ะ โอ้ชิ้นงานสวยมากเลยอะใส่ได้ง่าย ๆเลยนะครับเนี่ย รุ่นนี้ก็ทำการผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเนี่ยก็สามารถทักแชทเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งทางทีมงานเนี่ยวันนี้ทางทีมงาน SD1 ต้องขอขอบคุณศูนย์โตโยต้าสาขาราชพฤกษ์ด้วยนะครับ ที่ให้อนุญาตเรานำพรมมาลองทาบกับรถจริง ๆ รถใหม่ ลูกค้าที่สนใจรถโตโยต้าดีๆ บริการดีๆ ก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ ส่วนพรมดีๆ SD1 เท่านั้นครับ